I've been traveling for so long, so lost till I stumbled upon two roads in front of me. I had to take my time. To the right, I can see a church. I took a step in that direction first, but to the left there was a watering hole where there were whiskey drunk, and now that's where I wanna play. The far down here goes on and on.
สวัสดีครับ ตอนนี้คลิปที่2แล้ว ของรายการเทพเกมสปอยนะครับ คือคลิปแรกที่ออกไปเนี่ย ก็จะเป็นพันโชเกลียนนะครับแต่ยิงได้กากมาก คือผมก็ได้ค่อนข้าง อาจจะได้ยินใครที่ฟังดีๆเนี่ย อาจจะได้ยินแว่วๆนะ ตอนนั้นผมป่วยอยู่ คือด่ามันจนผมหายอ่ะ วันนี้ว่างจากงานประจำก็เลย แวะเข้ามาดู เฮ้ย กระตุกนิดหน่อย ครับ ก็ตอนนี้เนี่ย ผมก็จะมาลองดู ตอนนี้ผมเล่นมาบ้างแล้วล่ะ เพราะเมื่อคืนเนี่ยผมเล่นหนักมาก ชอบมากเลยเกมนี้ ชอบแต่ภาค2ภาค3ละ แต่ผมคงถ่ายได้แป๊บเดียว เพราะว่า เล่นเกมกระตุกมาก นะครับ ก็จะโชว์ค่าแค่บางคน ไอ้ตัวนี้นะฮะ ก็คือจะฆ่าไปเพราะว่าจะเอา เหมือนชื่อเสียงลงอ่ะ เหมือนกับว่าเราเป็นที่ต้องการอยู่ ที่ต้องการตัวของพวก ทางการอย่างพวกชุดแดงชุดเหลืองเนี่ย แจ๋วมาก เราก็ต้องไล่ฆ่าอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะ ที่ผมจะไปตอนนี้ คือผมจะไปช่วย Assassin ก็คือพวกอุดมการณ์เดียวกันแต่ คือยังตกต่ำอยู่นิดนึง นะ ก็เลยไปช่วยเขาก่อน เพื่อเราจะได้หาพวกมา หาเงินเหมือนกับว่าเป็นองค์กร อะแล้วก็หาเงินมา พัฒนา เราเหมือนยังไง เหมือนกับภาคที่แล้วอ่ะภาคที่แล้วก็นี่แหละพัฒนาองค์กรคือเอาระบบเดียวกันมา ผมไม่พูดมากดีกว่าผมยิ่งพูดแล้วยิ่งงง นะเราดูไปผมไม่ค่อยชอบเดินตามถนนนะฮะเพราะว่ามันดูไม่ค่อยจะเท่ขอลีลาเยอะนิดนึง แล้วอีกอย่างคือมันไวกว่าด้วยไวกว่าที่จะเดินตามถนน เดี๋ยววิ่งชนคนชนไอ้นู่นชนไอ้นี่ สู้ตกแล้วตายเลยดีกว่าง่ายดี ผมเล่นไปเล่นไปอาจจะเงียบนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะอินกับเกมนิดนึง ผมเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยมาก อ๋อเก็บของก่อน <laughs> ขอโดของนิดนึง โดนี่ผมไม่รู้ติดมาจากใครนะผมดู แคสเกมก็หลายคนเหมือนกัน ก็เลยติดมา ผมเจอใครผมฆ่าหมด อาจจะเล่นกลางๆนิดนึงนะฮะ ไม่ได้เป็นมืออาชีพพวก <laughs> โอ้ตาย จึ๊บ เสร็จแล้วเก็บตังค์ มาเก็บอีก ขอโดของแป๊บ เกมนี้ต้องเก็บของนะฮะ เก็บเงิน เอาไปซื้อร้าน เอาไปซื้อร้านแล้วมันจะ เงินจะเข้าทุกๆ20 นาที ตามจำนวนที่ร้านมันทำรายได้ นะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 19,000 กว่า ผมมีเกือบ10 ล้านละ พอดีเมื่อคืนนี้นั่งเก็บทุกร้านอ่ะ ผมมีตังค์ซื้อผมก็เก็บทุกร้านอ่ะ เฮ้ย แถบแดงๆ ตอนแรกกูจะมาช่วย assassin ไม่ใช่เหรอ มาเจอ แถบแดงได้ไงวะ อ้าว assassin กูหายไปไหนอ่ะ โอ้ ชิบหายแล้ว ไปนี่ดีกว่า เดี๋ยวขอแว้นแป๊บ มันคือที่ไหนเนี่ย อยากรู้มากเลย ไหนนะ เฮ้ย โห ไม่ปีน ผิดมุม ผิดมุม มันคือที่ไหนเนี่ย ขอเสียเวลาดูแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมเพิ่งเห็นเหมือนกัน อ๋อผมว่า ลางไม่ค่อยดีเลย ไปดีกว่า ไม่ช่วย assassin ดีกว่า นี่แหละ มันเป็นอย่างนี้ ทางดีๆให้เดินไม่ค่อยเดิน บนอีก สารอให้เดินผ่าน ลากลงให้ ชอบอะไรที่มาเจ็บตัว เดินดีๆไม่ค่อยชอบ แต่เกมนี้มันลีลาเยอะไปนิดนึงครับ เพราะผม ภาคที่แล้วเนี่ยผมเล่นพลาดไปหลายครั้ง เพราะว่า ลีลามันนี่แหละ เหลือหลายจริงๆอะ ขึ้นไว้ก่อย ลืมกดชิป ก็เลยชิบหายเลย เอ้ย มาขึ้นได้ เดินดีกว่า แว้นกับมันหน่อยไหม แว้นหน่อย เฮ้ย4ตัวเองเหรอ อ้าว ไอ้2ตัว4ตัวเมื่อกี้ โอ้ป๊อตชิบหาย ไม่โดนละเสียเวลา ช่วย assassin ดีกว่า โด4คนเนี่ยก็น่าจะได้ประมาณเกือบ100นะฮะ ได้ดีเหมือนกัน เจอผมเลยฆ่าไม่หมดเลย เอ้ยล่วงโอ้โห เย็ดแม่ น่ะไม่ให้กูตั้งตัวเลย น่ะเป็นอย่างเงี้ยขี้โกง มึงแทงกูลงน้ำ กูจะฟ้องแม่ เอาละเราได้1คนละ
If you respect life and liberty, join our cause.
ภาพกระตุกมากเลยครับ
Fight to restore peace to these troubled times.
พอดี PC เล่นไม่ค่อยไหว
You are an inspiration, Effendi. I will add my voice to this chorus.
ไปแล้ว1ทำอะไรดี เก็บ assassin อีกคนดีกว่า นะเมื่อกี้ก็ไปแล้วทำไมไม่เห็นนะ โอ้แย่แย่แย่ ไปอีกรอบไปอีกรอบ เสียเวลาจริง ใครขวางกูชนหมดอะ อันนี้กูไม่ชนกูฆ่าแม่งเลยเฮ้ยย่า เฮ้ยเฮ้ย จังหวะแรกนี่ต้องแทงให้ได้ประมาณ3คนนะครับเราจะได้เปรียบ ถ้าสมมุติว่าเราวิ่งมาเราแทงได้คนเดียว เรายังมีโอกาสแทงได้อีกคนนึงพยายามแทงให้ได้คู่เลยเหมือนเมื่อกี้ที่ผมเจอ8ตัวแล้วมันมาแค่2อ่ะ เอ้ยมันมาแค่กลุ่มเดียวอ่ะนั่นแหละผมแทงที2ตัวเลย2ครั้งคือโอกาสทีนึงอ่ะ เดี๋ยวได้2ครั้ง ส่วนไอ้พวกนี้เนี่ย ไอ้ชุดเกราะเนี่ยช่างแม่มันปล่อยมันไป มันหลบไม่ค่อยเก่งเราต้องเอาไอ้ตัวนี้ก่อน ไอ้ตัวที่อยู่ข้างๆเอ้ยเอาไงดีวะ ช่างแม่งมันนี่เห็นไหม2จังหวะเอ้ยไอ้เนี่ยไอ้นี่ได้ก่อนไอ้นี่หลบเก่ง ไอ้ตัวนี้ช่างแม่งมันมันกระจอกไปละ เราเอามีดปาดทีเดียวมันก็ตายแล้ว อ้าว เฮ้ยขวางเฮ้ย กูจะไปเอาดาวลง นี่ฮะเจอตัวนี้เนี่ยได้ตังค์เยอะด้วย ค่าแค่ตัวเดียวนี้ได้เกือบ100อ่ะเพราะมันมีไอ้2ตัวนี้ด้วยไอ้ตัวละ14ไอ้ตัวนี้ได้ประมาณ80กับ90 วิ่งไปต้องสังเกตหลังด้วยนะครับ ว่าบางทีมันอาจจะมีโจร มาคอยฆ่าเรา เราก็ ต้องคอยฆ่ามัน เพราะว่า ไอ้ มันได้ตังค์เยอะ <laughs> นี่แหละประเด็น ก็เลย ชอบดูข้างหลังใครถือมีดเนี่ย ใครเป็นชาวบ้านถือมีดเนี่ยฆ่ามันได้เลย เพราะว่าปกติเกมนี้เนี่ย ไอคนที่ไม่ถือมีดเนี่ย เขาไม่ให้ฆ่า มันจะขึ้นมาว่าห้ามฆ่า นะฮะ แต่ใครถือมีดนี่ฆ่าแม่งให้หมดเลย ถ้ามันไม่ได้อยู่ในเนื้อเรื่องอะ จับได้ครบทุกตัวเลยว่ะ โอ้โหจับ3ตัวรวดอะ โคตรแจ๋วอะ
Fight for an honorable cause, Arkadashim,
มาอีกคนละ ขอผู้หญิงได้ไหมเนี่ย
not just your life.
ผู้ชายก็ได้เยอะ
If I can help others as you have helped me, I most certainly will.
บางทีผมอาจจะพูดซ้ำนะ เพราะผมจำไม่ค่อยได้ว่าผมพูดอะไรไปบ้าง นี่ผมไม่ได้เขียนสคริปต์ไว้วันนี้มันว่าง มีเวลาอีก20 นาทีไม่เป็นไร อ่ะไหนต่อลืมไป ไหนต่อเอา Assassin ต่อดีกว่า วันนี้เก็บภารกิจสั้นๆ ภารกิจยาวๆยังไม่อยากลง อ้าวร้านยังเหลือ เดี๋ยวไปซื้อร้านด้วย ไปช่วย Assassin ด้วย นี่ ทางดีๆไม่ค่อยเดินกัน เอ๊ะไปทางไหนดีวะ ทางนี้ดีกว่า เนี่ยภาคนี้ผมชอบเนี่ย ตอนที่มันโหนนี้เนี่ย ชอบมากเลย แต่มันเสียดายมันโหนช้าไปหน่อย เฮ้ย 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 จับ ได้รถอีก50จึ๊ก แจ็คพอตจริงๆ ไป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  นี่ธนาคารนะครับ พอดีผมซื้อไว้ โอ้ ตังค์ยังไม่เข้าเลย
Not to worry. I'll be here.
20 นาทีหนึ่ง เฮ้ย ฟังเฮ้ย ไปวิ่งข้างบนดีกว่า ดูท่าแล้วจะเร็วกว่าเยอะ อ๊บอ๊บ
Well now, what's he doing?
อ๊บเฮ้ย ข้างล่างดูท่าแล้วคงจะวิ่งได้ต่อเนื่องกว่า เพราะข้างบนในหลังคาเนี่ยมัน เฮ้ยอย่ายิงนะอย่ายิงนะ อย่ายิงอย่ายิง ยอมแล้วยอมแล้ว โอ้ หมดแหม โดนเจอตัวแล้วมึงวิ่งเร็วขึ้นมาใช่นะ ตอนแรกห้อยตัวโคตรช้า ไอเกมนี้มันลีลาเยอะนะครับต้องคิดคำนวณทางเดินไว้ให้มันล่วงหน้าด้วย ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะ แบบ เต้นอยู่ท่าเดิมนะ ถ้ามองทางเดินให้มันต่อไปได้ เฮ้ย assassin ไว้ที่หลัง เอาตัวเองให้รอดก่อน ล่าแม่งเลยชับนี่มันต้องอย่างนี้สิ แจ็คพอตจริงๆ โอ้โห โดซะ ขอแค่ตัวเดียวพอคุ้มเลย88เนี่ย เฮ้ยมีของอยู่แถวนี้ ขอเข้าไปไหมเอ้ย
You like the garrote?
เฮ้ย
Slowly choking, strangling, crushing your neck?
คนออกไปดิ
How romantic, no?
น่ะคนเดินเข้าไปได้กูเข้าไปไม่ได้อะ ฆ่าแม่งเลย ฆ่าแม่งเลย สองมาตรฐานที่หาย เหมือนบ้านกูเลย เฮ้ยทหาร ทหาร ทหาร ทหารเยอะเลยเฮ้ยเยอะเลยเฮ้ย เยอะว่ะเฮ้ย เยอะเกิน นี่แหละเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพี่กง นี่แหละมันต้องอย่างนี้ เฮ้ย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 โอ้โหเฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ย อย่าดิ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 เฮ้ย มันขี้โกงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วแน่นี่แหละเกมมันโกงนี่แหละ นี่แหละไม่ตายสักที เฮ้ยไอ้ห่าเอ้ย
Mercy!
ชุบ
Please! I am a good, faithful man!
อ้าว มันมาทุบกูแล้วมันก็วิ่งหนีอ่ะ คนเฮี้ยอะไรจังไรจริงวะ เออขอซื้อเลือดแป๊บ
I have done what I can.
Damn.
Try not to
Another robbery gone wrong.
โอ้ภารกิจยาว ยังไงเอาไว้เล่นทีหลังดีกว่า ยังไงวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ